คุยกันไว้กับเพื่อนสาว คิดอยากเมนูนี้แต่ดนแล้วจ้ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเนาะจ้ะ ก็เลยสิพากันไปตลาดจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดกินเองหม้อใหญ่ๆ แบบจุใจโลดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นสายๆ ของวันเสาร์เนาะค่ะพี่น้อง อากาศก็ดีดีหญิง แดดบ่ค่อยฮ้อนปานใด ฉันกับหญิงเปิ้ลก็เลยสิขับมอเตอร์ไซค์ไปตลาดเนาะค่ะ ตลาดก็อยู่ซอยใกล้ๆ ถัดกันนี่แหละจ้า ถัดกันออกไปสองสามซอยหญิง แต่ว่าของก็อยากแพงแหน่จักหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ ไคกว่าเฮาไปตลาดคลองเตยอยู่ ถ้าไปตลาดคลองเตยนะต้องขับรถยนต์ไปจ้ะ เพราะว่ามันไกลนะคะ เอ้า แล้วเป็นหยังคือบ่ขี่มอไซค์ไป คือว่าพากันมีมอเตอร์ไซค์อยู่ โอ้ย บ่กล้าขี่ออกถนนใหญ่หญิง อันนี้ก็เลาะนำซอกนำซอยซื่อๆ ถ้าออกถนนใหญ่หั่น ไอ้ชัยเหวงต้องเป็นคนขับจ้ะ ฉันบ่กล้าออกเด้อจ้า ซื้อผักซื้อหญ้าแล้วแล้วก็เติมพลังจ้ะพี่น้อง เอาโอเลี้ยงแก้วหนึ่งไปกินหญิง ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงสิ 11 โมงแล้ว ยังพากันเฮ็ดบ่แล้วอยู่ แต่บ่ดนดอกจ้า ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินให้มันทันเที่ยงเนาะหญิง ฉันก็สิมาหั่นเนื้อ เนื้อส่วนนี้สิเป็นเนื้อสันคอเด้อจ้ะ ฉันหั่น หญิงเปิ้ลก็ค้างหม้อ หญิงเปิ้ลน่ะสิต้มกระดูกซี่โครงซะก่อนหญิง โอ้ บ่แม่นกระดูกซี่โครง กระดูกเล้งเนาะจ้ะ มื้อนี้ใส่กระดูกเป็นเล้งนะคะ ไปซื้ออยู่ตลาดมันบ่มีหั้นนะหญิง ที่เป็นว่ากระดูกหมูใหญ่ๆ เนาะจ้ะ ก็เลยเอาเป็นเล้งมาแทนนะคะ ระหว่างที่ต้มน้ำคาวเมือกของกระดูกเล้งนะคะ ฉันก็สิมาหั่นผักบุ้งหั่นหยังไว้ หญิงเปิ้ลก็ค้างหม้อฮ้อนพอดีเนาะค่ะ ก็สิใส่ลงไป ก็เครื่องปรุงก็จะมีหัวไชเท้านะคะ แล้วก็เครื่องพะโล้เนาะจ้ะหญิง แล้วก็จะเป็นกระดูกส่วนเล้งนะคะ ส่วนน้ำซุปก็สิปรุงนิดหน่อยจ้ะ ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ เติมรสดี ใส่คนอร์ แนวใดมันสินัวก็ใส่ลงไปโลดละหญิง น้ำนี่ตีแหลกลงไปโลด น้ำมันหอยก็ใส่นะจ๊ะ หยวกๆ คนๆ เข้าไป น้ำตาลกรวด อันนี้จะเป็นส่วนของน้ำตาลกรวด น้ำตาลกรวดใส่จักสองกำมือเด้อจ้ะ แล้วก็เติมซีอิ๊วดำนิดหน่อยเพิ่มสีสันเนาะจ้ะ รอจนหม้อเดือดจนกระดูกเปื่อยจ้ะ ทีนี้ปิดฝาไว้ซะก่อนหญิง พอแต่กระดูกเปื่อยนะคะ เราก็จะเติมกะทิ จำไว้เด้อจ้ะพี่น้อง สูตรน้ำตก สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ต้องใส่กะทินะคะ เพิ่มความเข้มข้นแล้วก็ความละมุนของน้ำซุปจ้ะ มันจะนัวๆ เนาะจ้ะ แล้วก็เติมเลือดลงไปอีกนะคะ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดหม้อใหญ่เป็นน้ำตกเลย จั่งบ่ต้องมาเติมทีละถ้วยหั้นนะจ๊ะหญิง เติมแล้วก็โคเลโคเลนะคะ หม้อเดือดอีกจักหน่อย เราก็จะใส่เนื้อที่เราหมักไว้ เนื้อนี่ก็สิหมักเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่อยากให้มันนุ่มก็บ่ต้องหมัก ก็ใส่เนื้อสดลงไปเลยก็ได้นะจ๊ะ เติมเนื้อลงไปแล้วก็จะใส่ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นซื้อมาแต่บ้านพุ้นล่ะจ้ะหญิง ใส่ซองฟรีซไว้นะคะ กะว่าหม้อเดือดจักหน่อย เนื้อสุกก็ปลงหม้อเป็นอันเสร็จเรียบร้อย หม้อใหญ่ๆ เฮ็ดง่ายๆ กินทันเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกของเฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแจ่วสูตรพิเศษของช่องเฮานะจ๊ะหญิง เฮาสิมักเฮ็ดแจ่วอันนี้ไว้ถ้ากินกับพริกจี่เนาะจ๊ะหญิง มันเป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากันนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวถ้ามีพริกจี่ แจ่วที่ขาดบ่ได้ก็คือแจ่วกะปิอันนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นลวกผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งวันนี้เราจะใช้เป็นผักบุ้งอันนี้นะจ๊ะหญิง บ่แม่นผักบุ้งนา บ่แม่นผักบุ้งจีนเด้ ผักบุ้งอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เพิ่นใส่ในเย็นตาโฟหั้นนะจ้ะ ถ้วยแรกแหกหมานก็สิเป็นของแฮกกี้จ้ะพี่น้อง เบิ่งโลดเครื่องเคียงผักหญ้าข่าขิงนะคะ มีโหระพา มีถั่วงอก มีผักบุ้งนะคะ นี่เฮาเฮ็ดหม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง กินกันหลายคนจ้า มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่อ้ายเฉวงไปเฮ็ดงานนะคะ เลิกงานมาแล้วก็สิมาจั๊วจ๊าดคือกันละจ้ะหญิง นี่ถ้วยนี้ก็จะเป็นถ้วยเล็กๆของแฮกกี้เนาะจ้ะ ปรุงเอาไผเอามันค่ะพี่น้อง ตักถ้วยไผถ้วยมัน แล้วแต่มัก ไผมักส้มมักหวานก็ปรุงเอาเนาะจ้า มาจ้าเอฟซีขา มากินแซ่บๆนำกัน ฝากพี่น้องเอฟซีกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคลิปวิดีโอที่เฮาลงแหน่เด้อจ้า ยอดวิว ยอดไลค์ ยอดแชร์ของพี่น้องมีประโยชน์กับช่องเฮาหลายๆจ้ะพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนำซุมฉันเด้อ เฮ็ดหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ มื้อนี้กินกันประมาณ 10 คนนี่แหละจ้ะหญิง กินตั้งแต่เที่ยงยันบ่ายยันแลงพุ้นละ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดแนวกินแลงเด้อ มื้อนี้การพากย์เสียงอาจสิเป็นแปลกๆ ก็ขอโทษขออภัยเอฟซีเด้อจ้ะ เฉพาะกิจอีหลีหญิง ฉันกำลังนั่งรถกลับบ้านเนาะค่ะ สิเมือบ้านวันแม่นะคะ ก็เลยตัดคลิปตัดหยังบ่ทัน พากย์เสียงก็บ่ทันหญิง ฉันก็เลยได้นั่งตัดคลิปในรถ พากย์เสียงในรถ เสียงบ่ชัด มีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง อุตส่าห์เบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กันแหน่เด้อจ้า ยามกลางเว็นมันยุ่งมันยากอีหลีหญิง มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคน มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้แหละค่ะ หวังว่าพี่น้องสิอยากเฮ็ดอยากกินนำเนาะจ้า ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนะคะ กินกับพริกจี่คุยกะปิแซ่บๆจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีเด้อจ้ะทุกคน